สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Hybrid Inverter นะครับ คือของเล่นใหม่ครับวันนี้ หลังจากที่ผมได้ทำการติดแผง หนึ่งแผงเพิ่มนะครับ เป็นแผงขนาด สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ หนึ่งแผงนะครับ ตอนนี้ก็คือใช้แบตลูกเล็กนะครับ แบตขนาด สามสิบ แอมป์นะครับ แบตตัวนี้ก็จะเริ่มเสื่อมแล้วครับ แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่ครับ แบตตอนนี้ก็อยู่อยู่ที่ หกสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เสียบกับตู้เย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตู้เย็นนะครับ ว่าตู้เย็นมันใหญ่แค่ไหน และมันใช้ไฟมากแค่ไหนนะครับ อ่า มาดูตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นขนาด สิบสี่จุดสี่ คิว นะครับ เป็นตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ครับ ตัวนี้ก็จะกินไฟน้อยกว่าตู้เย็นรุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับว่าทำงานหรือเปล่านะครับ เอาไฟแดงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงนะครับ สี่โมงเย็นครับ อากาศก็ครึ้มมากครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ ว่ามันครึ้มแค่ไหนนะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างนอกนะครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์แทบมองไม่เห็นเลยครับ ครึ้มมากครับ วันนี้ครึ้มทั้งวันครับ แดดไม่ค่อยมีครับ แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ พลังงานก็ยังมีเหลือๆอยู่ครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าบ้านครับ น้ำพุก็ใช้เป็นโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับ ก็ยังทำงานอยู่ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนทำท่าจะตกแล้วครับ แต่ก็ยังทำงานได้ดีครับ งับพญานาคก็ยังพ่นน้ำได้อยู่ครับ คุ้มครับกับพลังงานฟรีๆนะครับ เดี๋ยวเราพากลับไปดูข้างในนะครับ อ่า เรากลับมาดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้แบตก็ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด ตอนนี้แดดมันครึ้มมากครับ แต่ว่าตู้เย็นก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ ขนาดแบตลูกเล็กนะครับ คือแบตลูกใหญ่นี้ผมเอาไว้ใช้ตอนกลางคืนเวลาที่ไฟดับครับ เพราะว่าที่นี่ไฟดับบ่อยครับ ผมก็จะต่อคนละระบบกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกระบบหนึ่ง ก็คือแผงคนละชุดครับ ตอนนี้ก็แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขนาดยังใช้งานอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ใช้ชาร์จโทรศัพท์เปิดพัดลมครับ มาดูว่าตอนนี้ เย็นแล้วครับก็ ชาร์จได้นะครับ ห้าจุดสาม แอมป์นะครับ ก็ยังชาร์จได้อยู่ครับ ถือว่าใช้งานได้คุ้มครับผม สายไฟก็พลุงพลังครับ เพราะว่าผมไม่ใช่ช่างครับ แต่ว่า ทฤษฎีไม่ค่อยมีครับ ภาคปฏิบัติเลยครับ เอาแบบใช้งานได้ครับ ก็โอเคแล้วครับ อ่า วันนี้ก็พามาชมแค่นี้นะครับ เดี๋ยว ผม จะทดสอบในการใช้ปั๊มอัตโนมัติขนาด สี่ร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าทำให้ดูครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ